สวัสดีครับ เจอเจอกันเช่นเคยนะครับกับโซโล่เดี่ยวนะครับประจำวันอังคารที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ผมคัดมาให้ สอง คู่เน้นๆให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมไปกันที่ฟุตบอลอังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับคู่แรกนะครับเบอร์มิงแฮมจากลีกวันวันนี้เปิดบ้านพบการมาเยือนของวอร์ซอจากลีกทูนะครับผมเบอร์มิงแฮมนั้นยังทำผลงานมาได้ดีต่อเนื่องนะครับล่าสุดนะครับเอาชนะวิแกนแอตเลติกในบ้านของตัวเองมาได้ ส่วนวอร์ซอก็ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดเอาชนะเชลแนมมาได้นะครับก็ทำให้พวกเขานั้นแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวจาก แปด เกม โอ้โห ฟอร์มดีนะครับสำหรับ วอร์ซอนะครับแต่ ดูจากฟอร์มแล้วทีมเยือนอาจจะมาด้วยฟอร์มที่ดีนะครับแต่คุณภาพของทีมยังเป็นรองด้วยเขาเรียกว่าชั้นดิวิชั่นยังน้อยกว่าอ่าลีกวันกับลีกทูเพราะฉะนั้นแล้ว เบอร์มิงแฮมก็เป็นทีมที่เคยเก่งมาก่อน ทุกวันนี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะยังไต่เต้าขึ้นมาพรีเมียร์ลีกไม่ได้ดังนั้นผมมองไปที่เบอร์มิงแฮมนะครับจะข้ามกำแพงแล้วก็เอาชนะไปได้นะครับ หนึ่งศูนย์ ถึง สองศูนย์ นะครับด้วยการเป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างบาโรนะครับพบกับโบตันนะเจ้าถิ่นบาโรนะครับฟอร์มเหนียวใช้ได้เลยช่วงนี้นะครับห้าเกมหลังนะครับแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับส่วนทางโบตันเนี่ย เกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับจากสถิติ head to head ที่เจอกันเนี่ยโบตันดีกว่านะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มโบตันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมมองไปที่เสมอ เพราะฉะนั้นโบตันมีกำแพงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปที่บาโรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสองตัวที่ผมให้วันนี้คือนะครับอ่าเบอร์มิงแฮมแล้วก็ บาโรนะครับกับฟุตบอลอังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับวันนี้ก็เอาแค่สองคู่เนาะนะครับเอาพอหอมปากหอมคอนะครับผมแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมอนุญาตฝากช่องโซโลเดี่ยวด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับเพื่อร่วมมาเป็นสมาชิกสโมสรของเรานะครับในสโมสรของเรายังมีแนวทางนะครับ วิเคราะห์แล้วก็ตัวดีๆให้ทุกท่านนะฮะได้เลือกสรรนะฮะได้ชมกันทุกๆวันและกัน และพบกันวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีโชคดีครับผม